สบายดีสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
พอแล้วยาย
โอ้ยใหม่แล้วเอาออกแล้วออกแล้วออก
อันนี้คือพ่อกับแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
หัวเขาก็แตก
ครัวข้าวตอกแตกสิเป็นจังไดก็มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
สีขาวหรือสีดำ
แม่นว่าสิเป็นจังได
เด้อขออนุญาตมันจีด
เต้นดงๆเลยพี่น้อง
โอ้ยหากะเห็นพอยิ้ม
ขาวเยอะ
อืม
อืม
ถอก
เฮาก็สิเอาไปพู้นแหละพี่น้องเอ้ยไปที่
หวานไปตามทาง
หว่านไปตามทาง
ขาวขาว
พี่น้อง
ข้าเกิดระบาดเจ้าจะกำมาสำใด
งามบ่
งามงาม
งามงามงาม
เฮาก็สิหว่านไป
ข้าป้าไม่ช้าเจ้านะครับพนุ
ตามทาง ที่ไปส่งสการน้องเพิ่น ก็สิไปก็สิประมาณบ่ายกว่าแหละพี่น้องเพราะว่ามันฝนตก
หวานไปตามทางส่งน้องขึ้นสวรรค์พี่น้องเอ้ย
กับแม่น้องเดือนเพิ่นก็มาแต่เช้าๆพวกพี่น้องเอ้ย
หากะย้ำมาหุงแล้ว
นางมวยก็จะป่วย
กลัวแล้วกลัวแล้วพยากลัวกัน
หัวโลด
เออกลัวได้หลาย
น้องมวยเพิ่นก็สิมาขัวคือกันว่าสิเป็นจังใดสิงามหรือบ่
อย่าให้ตัวลาย
แม่ครัวมื้อนี้ก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย
แต่ละลายๆแล้วนะ
มาพังเบิ่งพ่อเพิ่นขัวพี่น้อง ว่าสี
ขาวสีงามบ่
ขาวหรือสี ดำ <laughs> หรือสีงามจังไดก็มาเบิ่งมาลุ้นนำกัน นั่นเต้นดงเด้งดงเด้งนี่พี่น้องเอ้ย
ไปกินกับหยัง
อืมพี่น้อง
บ่กินกับหยัง แม่หาในเตียง
มันสิบดออก ไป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 งานนี่สิกันนะเออ เอามานี่เขาเปิดแล้วมันจะได้ออกเบิด
ระวังผู้ใหม่
แล้วแต่จะค่อยเปิดได้
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เอองามเด้อเจ้าลูกสาว ลูกสาวเพลงขอวะเพลงขอกับแม่
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
งาม
งามอหลีขาวอุ้ยสวยอยู่เพิ่นว่าถ้าครัว ถ้างามนี่ลูกสาวแพงบ่
อ่า
ลูกสาวฮัก
ดวงใจ
แพงดวงใจ
เพิ่นสิแพงไผกว่ากันเลย
หัวปะมวย
ค่ะ
บาทนี่น้องมวยถึงมือแล้วพี่น้องเอ้ย ลงด้วยตัวเอง
เบิ่งพี่น้องว่าสิแพงกันน้องมวยอยู่บ่
สบายดีป่ะลุง
น้องปุ๊กเพิ่นสิ สำได้มาเบิ่งนำกัน
น้องปุ้ง รับล้างน่ะเขียดแม่ม่านเป็นหอเนาะฮะ เขียดแม่ไข่เนาะไม่เขียดแม่ม่าน
กกำลงกำลง
ฮะมันหอดแล้วบ่
ตามลงก่อนนะ
อะไรเยอะ
ตามลง
เออสองสามหมื่นเลย
กำ
สูตรสูตรไผสูตรมัน พาเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งสูตรตาใส่
รอรุ่นพี่น้องเอ้ยกองเสียก็มีได้พี่น้อง
โหดมัน
พูนกองเสียเพิ่นก็หลายขนาด
สบายดีพี่น้อง
สาวเงิน
สบายดีพี่น้องประสานก็มาซอยงานเพิ่นมื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าท่านเฮ็ดหยังซ้ำพี่น้องเอ้ย
กองกองเชียร์รุ่น
มามาพากันมาเบิ่งบ่
มันเป็นกองเชียร์พี่น้อง
รุ่น กอง
มันคือว่าแตกอยู่มันคือเป็นสุโม่อยู่บัด
มันยังมาทะเลฮอด
แสดงว่าบ่แพงน้องมวยเลย
อ่าแสดงว่าบ่แพง
อัดไว้ก็ยายมันเถอะ
ฝนก็ตกลิ้นมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยพัดแต่น้องเสียมาแล้วก็ตกมาเรื่อยๆ
แม่ มื้อนี้เห็นสูงมันเหมือตั้งแต่เช้า
ครึ้มเบิดมื้อมื้อนี้เพราะว่า
พี่น้องสังเกตอัน ไม้พายเรือพี่น้อง
ใส่ไม้พายบ่
ยังแต่แข็งแห้ง
ว่าย น้ำมันเต้นพี่น้องต้องระมัดระวัง พอครัวเฮาก็ได้
คนกับคอยคอยคนคน อ่าตัวแต่พละพละพวก เกิดแห้งงามบานเนี่ย
แพงอีกคนเนี่ย
แพงอีกแล้ว น้องไข่แพงแพงแห้ง
แน่มาดูน้องมวย
งามกว่าหมอเนาะเจ้าเก่าสวย ยอมหับ
แต่ว่าไผผัวงามนะคนมีบุญ บ่แม่นว่าแพงบ่แพง
เบิ่งเฮา
ส่วนน้องมวยนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ขัวคนเดียวได้สองคนขัว
โอ้
สูตรของเรา
เพิ่นมีสูตรพี่น้อง
มีสูตรพี่น้อง
เอาขึ้นมาดำปีปีบ่
เอาเบิ่งไกลๆดู
งามขนาดขาวจูนคูน
อุ้ยพี่น้องเอ้ย ดำปื้อๆ
บอกค่ายขี้หนาค่ายขี้ตาแท้
น้องมวยอย่าไปใกล้เด้อพาปีสิตกนะนั่น
ใครดอกขวดเธอเดียวหนึ่ง
ได้บ่ได้แล้วบ่ได้บ่ได้
ใกล้บ่ได้ได
ใครแต่ขวดขวดเธอเดียว ย่านขวดร้ายเถื่ออยู่อันนั้นนะคะปีตันตกเช่าทอดอยู่นะ
ข้างข้าง
ไอ้ก็เดินก็หัวเนี่ย
เอ้าอยู่ซื่อๆบ่ได้ขึ้นใกล้จังหน่อยแล้วก็ซ่องโอ้ยแล้วเลยบุบบับลงมา
ไม่น้องเดือนพี่น้องด้วยบานนี้
มือแรกเด้อจ้ามือนี่เป็นมือส่งสการ คนก็สิหลายๆหน่อยหนึงแต่ก็ยังมาบ่เบิดได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็คือสิส่งสการเร็วหน่อยหน่อยหนึงเพราะว่ามืดผ้ามืดพ้น แม่ครัวเพิ่นก็คึกคักเลยทีเดียวพี่น้อง แล้วก็สิมาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศรอบๆพี่น้องเอ้ย แขกเพิ่นมาร่วมงานศพของน้องไข่ มาเป็นเพื่อน เป็นหมู่
ไปบายกับฮักเปาะโลดไทย
แม่น้องเดือนเริ่มโวยแล้วพี่น้อง สงสัยสิบ่งานแน่นอน รอคิวกันรอคิวกัน
เอาค่อยๆไอ้ยะ น้องวัวเห็นแล้วพี่น้อง
โอ้นข้าวชั่ว
อ๋อตัวพี่น้องเอ้ย
ของ
บุญหลาย
บุญหลาย
บุญหลายสายยาว
โคตรโพเงย จะกินยังมาจะเป็นบุญหลาย ขวดต่อเฮ้ยไปขวดเฮ้ย หม้อทานไม่ใส่
น้ำตาล
เออน้ำตาลไม่ใช่เด้ออย่ามันใหม่ลืม
ว้ายไปดูน่ะเนาะ อีแม่มาแล้วมึงจะมาน่ะ ไอ้วะ
น้ำตาลลงเนี่ย
ไปบ้า
เอ้า เขาบริพันธ์นะขอตัวจริง
จันที
เขาประกาศ
วันไหนจะ
ตอนนี้เพิ่นมามู่พี่น้องเอ้ยมามู่มาทานมากินมาทานนำ
มันเอาแต่เงินเขาจับกิน
ตีไรสิตับแตก
คนบ่ซี่ใช้
ช่างช้อยอีก
นี่เล็กไหล
ไหล
เล็กไหลครับนี่แล้วเล็กไหล
กันว่าว่า
อันก็เล็กไหลนี่ มันจะกินน้ำได้คนโง่คนโง่อยู่เล็กไหลตัวนี้น้ำคนเกิดมา
บ้านเขาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
พ่อแม่เขาเดี๋ยวเบิ่งหน้าก่อนนี่
เขา
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเข้าใจ
นี่ เขานี่เขาก็ต้องมาอยู่
มีไฟแน่มา
นี่บ่พอเลิก
ในบางโคกบางโคก คนละที
ปรับปรุงใหม่ไงปักเลิกนะบ่ได้ยิน
เพิ่นพ่อเพิ่นพี่น้อง
มันเมื่อยแปลงน้อยเอ้ยมันจะขึ้นไปพระจันทร์เล็กครับ
ยังเสาอยู่ บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นเรื่องของธรรมดา
ยังบ่เลย
ถ้าบ่ถือ ไผไผก็บ่ฮู้ดอกว่า เป็นจังใดเจ็บขนาดใด
อันนี้จะไปถามเขาเจ้า
อยู่กลางบ้านเนาะ
จะไปฮู้
ไว้เพราะแต่ละ ขึ้นไปในคุ้มนั่นพ่อจำนี่เด้อว่าสิ
โอ้ยไปต่อว่าบ้าน
ผมบ้านก็จะให้มันดังสิใต้ดีให้ผมบ้านชมฮัลโหล
ต่อว่าแล้วคุณน่ะ
สองชั่วโมงยังบ่ได้ว่า แล้วพอเฮ้ยมึงไปบอกก่อนเลิกเดี๋ยวบอกบอกบอกเลิกแบบ
กินมาทานนั่นพี่น้อง
ก็โลโตนั่นว่ะ กูบ่มักคนแปลงนะว่ะ ฉันบ่แม่นพ่อบ้านฉันแม่นยาคู่
แป้งอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวแป้งลายกับมันแป้งลายกับลายครับ
มึงไปเมื่อไหร่ยาคู่ว่าเว้าไม่บ่ ว่าให้แตกแล้วถอนไผถอนมันไปว่าไม่ได้ว่ะ
สองห้าแล้วนะ
ทางด้านนะเพิ่นกำลังมักหมูพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
นางเอกของซ่องเพิ่นก็มาพี่น้องมื้อนี้ จักเพิ่นเพิ่นอยู่ซ่องได้ก็ลืมแล้ว
ช่องเบาบอย
บ่บอยเซโนเพิ่นว่าแต่บ่แม่นบอยปู่เฮาดอกพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เพิ่นก็ มาว่าซั่น
มาเห็นงาน มา
อืม วิธีทอดได้พี่น้องเอ้ย ส่วนนี้คือพ่อครัวพี่น้อง หรือว่าเพิ่นเป็นเชฟโดยเฉพาะมื้อนี้มาทอด หมูพี่น้องเอ้ย ใส่ไม้ไผ่เหือว่าซั่น มาทอด สังเกตพี่น้องที่หม้อกระทะ เอาผ้าโตงงุ้มไว้
เบิ่งบ่พี่น้อง
อืมพี่น้องเอ้ย
ชาลาชาลาแจ้ชาลาหน่อย ชาลาลา เจ๊
ตักก็จะตักขวดเลยเด้อน้ำมันน้ำมัน
มันน่ะมัน แล้ว
มาฮอดนี้เฮาก็สิบ่ระยะห่างพี่น้องเอ้ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมวยเช่นเก่าเช่นเคยจังได๋ก็พบกันคลิปหน้า หากมีหยังหลาย สบายดี